สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีประเด็นเบื้องลึกนะครับที่ถูกเปิดเผย โดยนายสมรังสีนะครับ ผู้นำฝ่ายค้านกัมพูชา ซึ่งตอนนี้ลี้ภัยอยู่ในฝรั่งเศสนะครับ ได้ออกมาตอบโต้ฮุนเซน อย่างดุเดือดนะครับถึงสาเหตุที่แท้จริงของความขัดแย้งชายแดนครั้งนี้ สมรังสีฟันธงว่าฮุนเซนไม่ได้ทำไปเพราะรักชาตินะครับ แต่เป็นเพราะกลัวระบอบของตัวเองจะล่มสลาย และที่สำคัญคือรายได้มหาศาลจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้กัมพูชาเป็นฐานกำลังถูกไทยกวาดล้างอย่างหนักนะครับทำให้จำเป็นต้องเบี่ยงเบนความสนใจ ด้วยการปลุกกระแสชาตินิยม และสมรังสียังอ้างอีกว่า รายได้จากขบวนการอาชญากรรมนี้สูงสุดถึง สี่แสนล้านบาทต่อปี ซึ่งเป็นเงินสกปรกที่หล่อเลี้ยงระบอบและเครือข่ายของนักการเมืองกัมพูชาโดยตรง การที่ไทยปราบปรามจึงกระทบกับแหล่งทุนสำคัญนี้ครับ และสมรังสีได้สรุปประเด็นนี้อย่างคมคายว่าฮุนเซนไม่ได้